สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวอาริโอทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้พี่นิกกี้จะ มาตอบคำถามน้องนะที่เขา inbox มาถาม เกี่ยวกับตัว ว่า ไม้ต้นที่เขาเลี้ยงอะค่ะเป็น ฟิซูธรรมดาหรือว่าเป็น ก็อดซิลล่าหรือว่าเป็นฟิซูก็อตนะคะแล้วทีเนี้ยนิกกี้ก็เลย มีไอเดียในการทำคลิปคลิปนี้ให้ทุกคนได้ดูนะคะจะถูกจะผิดอย่างไรนิกกี้ก็ขออนุญาตบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะว่าอันนี้เป็นความเข้าใจของสวน farmpordeecactus นะคะแล้วก็ ไม้ที่เห็นทั้งหมดนี่ก็คือเป็นไม้ที่นิกกี้รวบรวมแล้วก็ปลูกนะคะ รวบรวมมาแล้วก็ปลูกเพื่อที่จะ เอารวบรวมมาทั้งหมดเนี่ยเอามาให้ทุกคนได้เห็นภาพคร่าวๆว่า ลักษณะของมันเป็นยังไงแล้วมันมีความ ชื่อซ้ำชื่อเหมือนชื่อคล้ายฟอร์มซ้ำฟอร์มเหมือนฟอร์มคล้ายลักษณะมันเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คือ ทุกคนต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลยนะคะว่า ตัวสายของ Ariocarpus fissuratus Godzilla เนี่ยหมายความว่า Godzilla เนี่ยมาจากฟิซูถูกต้องไหมคะสายหลักๆก็คือจะมีรีทูกับฟิซูเป็นหลักนะคะรีทูก็จะไปทางกลุ่มของ cauliflower ใช่ไหมคะ จะออกสีอมฟ้า ส่วนฟิซูเนี่ยก็คือจะออกเป็นสีเขียวนะคะแล้วก็ ลักษณะของมันแล้วมันก็จะมีการเชื่อมต่อไป ด้วยฟอร์มของมันเนี่ยมันจะมีการเชื่อมต่อไป สายใกล้เคียงก็คือสายฮินโตนะคะ ทีนี้ เราก็จะมีเอาเขาก็นักพัฒนาสายพันธุ์ต่างๆค่ะเขาก็จะเอาหลายๆอันนะคะ มา ผสมเกสรพัฒนาสายพันธุ์ mix กันไปเรื่อยๆแล้วทีเนี้ยมันก็จะเกิดความแบบ หน้าตาของไม้อะทุกคน มันจะจำไม่ค่อยจะได้มันก็จะแบบสับไปสับมานะคะแต่อันเนี้ยคือเหมือนแบ่งกว้างๆแล้วก็ให้ทุกคนนะคะได้เห็นหน้าไม้คร่าวๆว่าจะเป็นยังไงอ่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะนิกกี้ต้องออกตัวก่อนนะว่า นิกกี้ไม่ได้เอาตัวฟิซูธรรมดามาให้ดูนะคะแต่ให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่าฟิซูธรรมดาเนี่ยหน้าตาก็จะคล้ายๆตัวฮินโตก็อตนะคะเนี่ยตัวนี้คือ อ่าฮินโตคูณก็อตนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นฮินโตธรรมดานะคะ ฟิซูก็จะประมาณทรงคล้ายๆพวกนี้แต่ ฟิซูจะไม่เหมือนฮินโตอยู่ก็คือตรงฮินโตเนี่ยค่ะใบจะวน ใบมันจะโตมาแล้วใบมันก็จะเริ่มวนนะคะ ยิ่งโตมากๆเนี่ยมันก็จะแบบเริ่มวนๆนะคะ แต่ฟิซูเนี่ยจะไม่วนนะคะ ใบเขาก็จะแบบ อ่าประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะไม่วน แต่ลักษณะคือไซส์ของมันแล้วก็ตัวหน้าไม้เนี่ยก็จะมีความคล้ายๆนะคะ อันนี้ก็ตามความเข้าใจของพี่นิกกี้สวน farmpordeecactus นะคะ อ่าทีนี้เรารู้เลยใช่ไหมคะว่าฟิซูเนี่ยเป็น เป็นไม้เริ่มต้นนะ แล้วทีนี้ทุกคนจะรู้ใช่ไหมคะว่า ก็จะมีคนบอกว่าฟิซูก็อตคืออะไร วันนี้นิกกี้จะไม่จะไม่ยุบเขาเรียกว่านิกกี้จะตั้งแบบนี้นะ เผื่อว่าตอนที่นิกกี้คุยอะ แล้ว ทุกท่านก็กวาดตามองเอาเนาะจะได้แบบชัด แต่นิกกี้จะหยิบมาให้ดูเป็นต้นแบบนี้ แบบนี้นะคะ อย่าง สามต้นนี้นะคะหนึ่ง สอง สามนะคะ สามต้นนี้เป็นฟอร์มของ Ariocarpus fissuratus คูณ Godzilla นะคะ อ่ะเรามาดูต้นแรกกันเนี่ยเห็นไหมคะ ลักษณะต้นก็จะอย่างนี้เลย เนี่ยค่ะ นี่คือมี มีความเป็นฟิซูนะคะ ทุกคนบอกอ้าวพี่นิกกี้แล้วที่อื่นเขาเรียกอันเนี้ยว่าก๊อตสายเก่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกค่ะว่าแต่ละส่วนเขามีมาตรฐานไม่เหมือนกัน ไม่ได้หมายความว่าส่วนเรามีมาตรฐานสูง หรือว่าส่วนคนอื่นเขามาตรฐานสูงหรืออะไรไม่รู้แต่ว่า คือ อย่างที่บอกค่ะว่าไม่ต้องเชื่อนิกกี้ แต่แค่ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ แล้วก็ดูอันอื่นไปเรื่อยๆ แล้วทีเนี้ย เรา เราไม่จำเป็นต้องดูอะไรแล้วเราเชื่อในทันที เพราะอย่างที่บอก นิกกี้เชื่อว่าคนที่มาดูช่องนิกกี้อะค่ะมีสติมากพอที่จะ พิจารณาได้ว่า อันนี้ควรเชื่อหรือไม่ควรเชื่อหรือเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆแล้วประมวลผลในการเชื่ออีกทีหนึ่งนะคะ นี่คือฟิซูกอตค่ะเนี่ยหน้าตามก็จะอย่างนี้นะคะ ให้ดูข้างๆเนี่ย แต่ใบ ใบก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นไหม ก็จะมีเส้นมี ทุกคนลองดูแล้วกันอ่ะอันนี้ฮินโตกอตเห็นไหม อันนี้ฟิซูกอตอ่ะ แล้วก็อ่าฟิซูกอต ต้นอื่นอ่ะลักษณะเห็นไหมคะแค่ฟิซูกอตเหมือนกันมันยังไม่เหมือนกันเลยนะทุกคน เนี่ยนี่ก็คือฟิซูกอตเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะลักษณะใบก็จะอย่างนี้เดี๋ยวเริ่มโตอ่ะค่ะเส้นก็จะมาตอนแรกก็ยังไม่ไม่มีเห็นไหมคะตอนเล็กๆอ่ะ ตอนเล็กๆอย่าแบบอุ้ยไปซื้อ F มาเป็นก๊อตโตมาทำไมอะไรอย่างนี้ก็ก็คือต้องดูดีๆนะคะไม้ อ่า อันนี้ยังเล็กอยู่เห็นไหมคะ อันนี้ก็ฟอร์มก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง เส้นกับหยักก็ยังไม่มา แต่มันมีความเขียวเข้มนะคะ แล้วก็เกล็ดเยอะ นั่นหมายความว่าต้นนี้ก็อาจจะติดก๊อตเยอะหน่อยนะคะ เนี่ยเห็นไหม นี่คือ ฟิสุกอต ฟิสุกอต ฟิสุกอตนะคะ ทีนี้ อ่า เราจะเรียงไปทางนี้ดีกว่าเนาะ หรือยังไงดี <laughs> หรือจะงงไหม อ่า ทีนี้เรามาดู นิกกี้พอดีนิกกี้เรียงไม้สลับ แต่ว่าคอนเทนต์ของนิกกี้ที่นิกกี้เขียนไว้ เขียนไว้ในสมุดเนี่ยค่ะ ไม่ ไม่สลับนะ ทุกคนมาดูฝั่งนี้ก่อนดีกว่า เพื่อความ เพราะคอนเทนต์นิกกี้จะเรียงนะคะ แต่ว่าคนเรียงไม้นิกกี้ก็คือ แฟนนิกกี้นั่นเองนะคะ ให้เขามาจัดไม้ให้เพื่ออัดคลิป แต่ว่าอาจจะ คือจัดไม่เป็นระเบียบนิดหน่อย อ่ะ จบจากตัวฟิซูก็อตแล้วนะ เราก็จะมาดู ฟิซู ที่เป็น ใบใหญ่ เราเรียกว่ากิโกโบตันนะคะ ฟิซูกิโกโบตัน พวกกลุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่นิกกี้บอก ก็คือเป็นฟิซูที่ใบใหญ่นะคะ กิโกโบตันอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้สองตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ค่ะ คุณแฟนเขียนไว้ให้นะคะ น่ารักมาก คือเป็น กิโกโบตัน ก็คือเป็นฟิซูใบใหญ่นั่นเองค่ะ กิโกก็คือความใหญ่นะ นี่ให้ดูค่ะ เห็นไหม มันก็จะมีแบบเป็น ยังแอบเป็นร่องๆแบบทรงโซนตรงนี้นะทุกคนเห็นปะ นี่ นี่ค่ะ ดูดีๆก็จะยังมีร่องนะ แต่ว่าใบใหญ่นะทุกคน ใบใหญ่ แต่ก็ยังแอบมีร่องนิดๆ แต่ไม้สายเนี้ยดีนะ นิกกี้เวลาทำแบบทำเกสรแล้วก็ทำลูกอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ คือเชื้อแรง เชื้อเกสรแรงค่ะ คือแบบดี ดีมาก คือติดมานี่เป๊ะ สายแข็งอะสายนิ่งมาก สองต้นนี้นะคะ เป็น อ่า ตัวฟิซูกิโกะนะคะ หรือบางคนก็เรียกแค่ฟิซู ใบใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ ทีนี้ อันนี้กระ กระเถิบมา เป็น ฟิซูกิโกะก็คือฟิซูใบใหญ่ คูณกอซิลล่า ก็จะเป็นต้นนี้ อ่างงเข้าไปอีกไหม ต้นนี้คือทุกคนจะเห็นว่ามันจะไม่มีแนวร่องแล้ว แต่จะมีความใบใหญ่ อย่างที่บอกนะคะ ฟิซูคือต้นตระกูลของก็อดซิลล่า นะ บอกอ้าวพี่นิกกี้ทำไมต้นนี้ไม่เรียกก๊อตก็มันเป็นกิโกะใบใหญ่ก็คือเขาเรียกอะไรมันเป็นฟิซูใบใหญ่นะคะถ้าก๊อตมันก็จะต้องมีลักษณะเคี้ยวเข้มเข้มแบบเข้มไปอีกแต่วันนี้เราจะเอามาให้ดูที่แบบ ทุกคนสับสนหน้าไม้แบบ ฟิซูก๊อตฮินโตก๊อต นะแล้วก็อาจจะมีรอยก๊อตอะไรเข้ามาอีกนิดหน่อยก็คือแบบอะไรที่ลงท้ายด้วยก๊อตพี่นิกกี้ก็จะเอามาให้ดูที่มันเชื่อมโยงนะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นตัว กิโกะก๊อตนะคะฟิซูฟิซูกิโกคูณก๊อตนี่เห็นไหมมันจะไม่มีร่องอ่ะเดี๋ยวนะ อ่ะลองลองลอง ไม่มีร่องเห็นไหม อ่ะจบไป ทีนี้แล้วฮินโตมันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะพี่นิกกี้ คือก็ฮินโตมันมีร่องเหมือนฟิซูไง นึกออกไหมทุกคน <laughs> แต่ การแยกระหว่างฮินโต กับฟิซูก็คือ มันจะ ฮินโตจะเป็นใบวนนะคะ ฟิซูเนี่ยใบมันจะไม่วนมันก็คือขึ้นของมันมีการสลับสวยงามนะคะแต่ใบมันจะไม่วนคือโตขึ้นนะคะมันจะแบบใบมันก็จะวนๆๆใครเคยเห็นฮินโตต้นใหญ่ๆ เดี๋ยว พี่นิกกี้ไม่แน่ใจว่าพี่นิกกี้ยังเหลือยังมีรูปฮินโตที่มันต้นใหญ่ๆที่แบบเป็น เป็นไม้ที่พี่นิกกี้ถ่ายมาจากสวนที่อื่นนะคะ เดี๋ยวอยู่หรือเปล่าถ้าอยู่นิกกี้อาจจะต้องขออนุญาต inbox ไปขออนุญาตเขาก่อนเพื่อที่จะเอาลงแต่ถ้าเขาไม่อนุญาตให้เอาลงก็อาจจะไม่ได้เอาลงนะคะเพราะพี่นิกกี้ก็ไม่ได้แบบมีก๊อตที่ไซส์ยี่สิบอ่าฮินโตไซส์ยี่สิบปีให้ดูทีนี้เราย้อนกลับมาดูฮินโตก่อนทุกคนแถวเนี้ย ฮินโต ฮินโต ฮินโตอ่าดูฮินโตก่อนฮินโตหน้าไม่เหมือนกันอีกแล้วครับ อ่าฮินโตต้นนี้ นี่ลักษณะเป็นแบบนี้แสงพอไหมคะ น่าจะได้อยู่เนาะ ฮินโตต้นนี้ประมาณนี้เห็นไหมอ่านี่ใบ ทุกบางคนบอกพี่นิกกี้ไอ้ใบใบวนกับใบไม่วนยังดูไม่ออกดูไปเรื่อยๆค่ะนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้เองเออ นี่ค่ะ เห็นไหมถ้าดูดีๆอ่ะฮินโตฮินโตกับฟิสุอ่ะมันมันก็มีความต่างกันอยู่นะ อ่า อันนี้ฮินโตเพียวๆนะคะทุกคนมันก็จะแบบไม่ใหญ่มากนะคะพวกนี้คือออกดอกหมดแล้วนะฮินโตอ่ะไซส์ขนาดนี้ออกดอกหมดแล้วนะ เห็นไหม อ่า นี่อ่ะเหมือนกัน นะคะ ความจริงต้นเนี้ย เป็นฟิสูก็ได้นะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เขาเป็นฮินโตมา จะให้เขาเป็นอย่างอื่นไม่ได้ <laughs> ก็เนี่ยค่ะสามต้นนี้ เป็นฮินโต ทีนี้พอฮินโต แม่เป็นฮินโต พ่อเป็นก๊อตใช่ไหม ด้วยความที่ก๊อตเนี่ยมันก็คือใหญ่ใช่ไหมคะ ใหญ่มันก็กลายเป็นว่าดึงฟอร์มทำให้ฮินโตที่เล็กอะมันใหญ่ขึ้น มันก็เลยกลายเป็น ฮินโตก๊อตสองต้นนี้คือฮินโตก๊อต อ่ะเอาให้ดูลักษณะก็จะคล้ายๆกันอ่า หมายถึงสองต้นนี้นะอ่าก็จะคล้ายๆกันแต่อย่างเงี้ย เห็นไหมลักษณะมัน ต่างกัน ยิ่งเล็กๆเนี่ยทุกคนแยกไม่ออกเลยนะ ระหว่างก๊อตกับฮินโตก๊อต เล็กๆมาเพราะไอ้ตรงเนี้ยตรง เขาเรียกอะไรอะหน้าใบอะมันยังไม่ชัดขนาดเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยยังไม่เกิดนะคะ มันก็จะแอบเป็นเห็นเป็นริ้วแหลมๆเล็กๆนะคะ อันนี้ก็ให้ดอกแล้วนะคะ อ่าแนะนำข้อดีของฮินโต พวกกลุ่มฮินโตเนี่ยค่ะ ก็คือเวลาฤดูหนาวมาเขาออกดอกเลยนะ แล้วบางทีอ่ะบางช่วงฤดูอ่ะนิกกี้ได้ดอกสามรอบนะ ก็ตั้งแต่แบบตุลาไล่ไปจนถึงกุมภากุมภาไปปลายเกือบมีนาค่ะ ฮินโตเนี่ยออกดอกเร็วมากนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ฮินโตก๊อตเหมือนกันนะคะ ดูไปดูมา เห็นไหมว่ามันก็คล้ายฟิสุ ทีนี้มาดูตัว ลอย กับลอยก๊อตกันนะคะ อ่าลอยธรรมดาหน้าตาแบบนี้ค่ะทุกคน เห็นไหม นี่ลอยธรรมดา อ่า ลอยก๊อตก็จะหน้าตาแบบนี้ ที่พี่นิกกี้ใส่ไว้ นี่คือลอยก๊อต ตอนแรกอะบางคนคือแบบหูก็อดซิลล่าหรือเปล่าก็อดซิลล่าหรือเปล่า ตอนตอนเล็กแล้วแบบหูใบก็อดซิลล่าใบใหญ่มากเลย อาจจะเป็นซูเปอร์ก๊อตก็ได้ ดูดีๆนะคะ บางทีอาจจะเป็นลอยก๊อตก็ได้ <laughs> นะคะ เพราะว่า คือก็อดซิลล่าจริงๆอ่ะหูตรงเนี้ยมันจะสูง แต่ถ้า มันไปเข้ากับ แม่เป็นลอยพ่อเป็นก๊อตอ่ะหูดมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันจะดูไม่สูงมาก เพราะด้วยความที่ฟอร์มของลอยมันจะเป็นใบลักษณะกลมๆแป้นๆอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ อย่างนี้มันก็จะอมอมหูดของก๊อตนิดนึง แต่มันก็ยังด้วยความที่มันมีเชื้อก๊อตที่แรงนะคะ มันก็จะเนี่ย เห็นไหม มันก็จะมีโผล่ขึ้นมา แต่มันก็จะโผล่แบบ นุ่มนวลสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อ่าทีนี้ทุกคนพอได้ไอเดียในการดูไม้หรือยังหืม ก็หวังว่า คลิปนี้ที่นิกกี้ทำนะคะ อาจจะเป็นประโยชน์กับใครบ้างเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่า คำว่าเอ๊ะอะไรคือ god อะไรคือ god god เป็นยังไงกันแน่ก็ซิล่าคือเราสะสม god อยู่หรือเราสะสม ตัวฮินโต god หรือเราเอ๊ะทำไมเลี้ยงแล้วมันไม่ค่อยใหญ่เลยมันเป็นฮินโต god หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือ การดูคลิปนี้ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็อาจจะดูวนไปวนมาหรือหรือแคปแคปหน้าไม้อันนี้ค่ะ เอาไว้แล้วก็เอาไปดูได้นะคะทุกคนเพื่อ เพื่อที่จะให้ เอาเอาไว้แบบเหมือนเหมือนเอาไว้ดูเป็น guideline ก็ได้อะค่ะ มันอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะคะเพราะว่าแบบ ฮินโตเหมือนกัน นะฟิซูเหมือนกันเห็นไหมคะสามอันเนี้ยมันยังหน้าตาไม่เหมือนกันเลยค่ะ แต่ถ้าเราถ้าเราดูไม้บ่อยๆนะเราก็จะเห็น จะเรียกว่า ความเป็นพ่อแม่ไม้สายพันธุ์อยู่ในนั้นอะคือสำหรับนิกกี้นิกกี้จะเรียกว่า มันมีวิญญาณ มันมีวิญญาณแฝงของมันอยู่อะนะว่าแบบอ่ะอย่างอย่างต้นเนี้ยพอเราดูเราจะแบบอ๋อฟิซซูแน่ๆเพราะว่ามันมีมีร่องมีอันนี้แต่มันใบใหญ่นะอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นแบบฟิซูกิโกอะไรอย่างนี้ค่ะ เนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยอู้ความจริงตัว ฮินโตมันเล็กนะแต่เนี้ยมันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันก็มี หน้าไม้ที่มันชัดมากเลยมันน่าจะเป็นตัวฮินโตก๊อตแน่ๆเลยเพราะฮินโตธรรมดาที่ฉันเคยเห็นเนี่ย มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้อ่าเห็นไหม เราก็จะมีอะไรข้อมูลในใจของเราไว้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะพอเข้าใจการให้คำนิยามอ่า Ariocarpus fissuratus Godzilla กันบ้างแล้วก็มีไอเดียในการดูไม้หรือบางทีไปเอฟไม้มาแล้วก็ไม่รู้ว่า มันสรุปแล้วเธอเธอมีเชื้ออะไรอยู่บ้างก็ ลองฟังคลิปนี้วนๆดูนะคะ สำหรับวันนี้พี่นิกกี้ไปก่อนค่ะขอให้ทุกคนนะปลูกไม้อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube ช่องทางของแฟนเพจนะคะ Facebook ส่วนตัวนะคะรวมถึง ช่องทางอื่นๆก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่นิกกี้ farmpordeecactus สวัสดีค่ะ